หนึ่งวันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น น้ำป่าเขาใหญ่ทะลักบ้านเรือนประชาชนชาวบ้านต้องหนีกันกลางดึกโดยเฉพาะพื้นที่บ้านสะพานหมู่ที่ห้าตำบลสะพานหินอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีหลังจากฝนตกต่อเนื่องในพื้นที่ทั้งวันเมื่อวานนี้และเมื่อคืนตลอดทั้งคืนหัวหน้ากู้ภัยร่วมกตัญญูปราจีนบุรีนายอมรินทร์เล่าว่าได้สั่งการอาสาสมัครกู้ภัยอุปกรณ์เรือยางไฟส่องสว่างเตรียมพร้อมอพยพและช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นแล้วขณะนายชัยยาห้วยหงทองหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มรดกโลกบอกว่าตอนนี้ด้านบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ฝนตกต่อเนื่องทั้งวันที่จุดวัดปริมาณน้ำฝนที่เขาเขียววัดปริมาณระดับน้ำฝนได้มากกว่าหนึ่งร้อยมิลลิเมตรต่อวันเตือนประชาชนด้านล่างต้องระวังส่วนเมื่อวานนี้มีการประกาศแจ้งงดบริการท่องเที่ยวน้ำตกตะคอที่ตำบลบุไฟอำเภอประจันตคามเนื่องจากระดับน้ำแรงมากปริมาณน้ำสูงหนึ่งแห่งและอีกหนึ่งแห่งคือที่คลองสายใหญ่ตำบลสัมพันตาอำเภอนาดีบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แหล่งท่องเที่ยวที่มีการล่องแก่งหินแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังที่มีน้ำค่อนข้างสูงและเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วส่วนที่ศาลาแปดเหลี่ยมจุดบริการนักท่องเที่ยวรวมถึงจุดอื่นๆได้มีการสั่งปิดบริการแล้วหนุ่มราดน้ำมันจุดไฟเผาสามคนผู้ใหญ่บ้านหนักที่สุดมือเผาหนีเข้าบ้านพ่อแม่ไม่ยอมให้ตำรวจจับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สภ.บ้านกลุ่มจังหวัดลพบุรีหลังจากตำรวจรับแจ้งว่ามีผู้ถูกราดน้ำมันจุดไฟที่บริเวณตรงข้ามที่ทำการบ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบตำบลงิ้วลายอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีไปถึงที่เกิดเหตุพบร่างของผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบตำบลงิ้วลายได้รับบาดเจ็บสาหัสกู้ภัยต้องรีบเอาไปส่งโรงพยาบาลขณะนายบุญมีอายุหกสิบปีเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุเล่าว่าก่อนเกิดเหตุตนกับนายณรงค์ศักดิ์และนายสาธิตกำลังนั่งดื่มกันอยู่หน้าบ้านมีนายสมชายขี่จักรยานยนต์มาพร้อมถังเปล่าเดินเข้าไปหยอดเหรียญกดน้ำมันที่ทำการบ้านผู้ใหญ่บ้านประมาณสิบห้าลิตรก่อนวิ่งมาสาดใส่วงสุราและโดนผู้ใหญ่บ้านคนแรกจังหวะนั้นเป็นข่าวเคราะห์นายสาธิตหยิบไฟแช็กออกมาจุดบุหรี่พอดีตนไปเข้าห้องน้ำไฟจึงลุกไหม้อย่างรวดเร็วและเผาร่างของทั้งคู่ก่อนที่จะมีชาวบ้านมาช่วยกันดับไฟเบื้องต้นทราบว่าผู้ใหญ่บ้านและคนก่อเหตุเคยเป็นพรรคพวกกันแต่ระยะหลังผู้ก่อเหตุคิดว่าผู้ใหญ่บ้านเป็นคนแจ้งจับตนเองเรื่องของยาเสพติดจึงมีเรื่องบาดหมางกันมาโดยตลอดส่วนแม่ผู้ก่อเหตุอ้างว่าลูกป่วยจิตเวชเคยรับการรักษาตามสถานพยาบาลต่างๆมีเอกสารยืนยันจากแพทย์แต่คาดว่าน่าจะขาดการรักษาจนอาการกำเริบหลังเกิดเหตุผู้ก่อเหตุวิ่งเข้าบ้านตำรวจกว่า ยี่สิบ นายต้องปิดล้อมพื้นที่เกลี้ยกล่อมอยู่นานก็ไม่เป็นผลเนื่องจากพ่อแม่ของผู้ก่อเหตุนั้นไม่ยอมให้ตำรวจจับลูกชายจึงเกิดการโต้เถียงกันนานกว่าสามชั่วโมงที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมกล้องวงจรปิดจับภาพอุบัติเหตุรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าวีโก้สีขาวคนขับเป็นชายอายุห้าสิบห้าปีขับมุ่งหน้ามาจากเส้นทางนครพนมอำเภอธาตุพนมฝั่งขาเข้าตัวอำเภอธาตุพนมถึงสามแยกวัดใจ จุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งโดยสักประมาณหนึ่งทุ่มเมื่อคืนนี้ขณะนั้นมีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างกำลังเลี้ยวกลับรถอยู่พอดีจึงเป็นเหตุให้รถกระบะไม่ได้ทันระวังพุ่งชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเข้าอย่างจังโดยรถจักรยานยนต์นั้นมียายวัยห้าสิบห้าปีเป็นคนขับหลานสาวอีกสองคนนั่งมาด้วยอีกคนกระเด็นตกรถไปอีกฝั่งของถนนไกลประมาณห้าเมตรกู้ชีพต้องเอาทั้งสามคนนี้ส่งโรงพยาบาลหลังจากนั้นไม่นานเด็กหญิงหฤทัยอายุสิบปีที่นั่งรถจักรยานยนต์พ่วงข้างและร่างกระเด็นออกไปไกลนั้นร่างน้องกระแทกพื้นทนพิษบาดแผลไม่ไหวและน้องเสียชีวิตลงแล้วล่าสุดส่วนยายคนขับรถจักรยานยนต์และหลานสาวอีกคนอายุประมาณสิบห้าปีตอนนี้อาการยังสาหัสสภ.เมืองพัทยารับแจ้งจากชาวบ้านมีเด็กหญิงสัญชาติกัมพูชาอายุสิบขวบถูกพ่อแม่เอามาปล่อยทิ้งไว้นั่งร้องไห้อยู่ริมหาดพัทยาเมื่อไปถึงพบว่าชาวบ้านกำลังปลอบใจเด็กที่กำลังร้องไห้อย่างหนักสอบถามทราบเพียงว่าพ่อแม่เอามาปล่อยทิ้งไว้แล้วไม่รับกลับอีกเลยจนกระทั่งมีชาวบ้านและนักท่องเที่ยวมาพบจึงเกิดความสงสารรีบแจ้งตำรวจมาตรวจสอบเบื้องต้นตอนนี้ตำรวจสภ.เมืองพัทยาและพลเมืองดีช่วยพาเด็กไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วก็หวังว่าผู้ปกครองของเด็กจะติดต่อมารับเด็กกลับไปถ้าไม่พบผู้ใดมารับเด็กก็คงต้องเข้าสู่กระบวนการคุ้มครองเด็กต่อไป